เด็กสะพัสที่ชอบกินจิ้นสุดท้ายดีดีกับไม่ใช่ไม่ใช่ไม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  Ayo, <laughs> o おや Não, oh.

Ainda tá, mano. Thank you.